2. สัตถิปยาลวรรค หมวดว่าด้วยพระสูตรย่อ60สูตร 1. อัจฉตะอนิจจฉันทสูตร ว่าด้วยการละฉันทะ ในอายตนะภายในที่ไม่เที่ยง 168 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่เที่ยงเธอทั้งหลายพึงละฉันทะในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่าชื่อว่าไม่เที่ยง คือจักขุไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะในจักขุนั้น ชิวหาไม่เที่ยงเธอทั้งหลายพึงละฉันทะในชิวหานั้น มโนไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะในมโนนั้น ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะในสิ่งนั้น อัจฉตะอนิจจฉันทสูตรที่1จบ 2. อัจฉตะอนิจจราคสูตร ว่าด้วยการละราคะในอายตนะภายในที่ไม่เที่ยง 169 ภิกษุทั้งหลายสิ่งใดไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละราคะในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่าชื่อว่าไม่เที่ยง คือจักขุไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละราคะในจักขุนั้น ชิวหาไม่เที่ยงเธอทั้งหลายพึงละราคะในชิวหานั้น มโนไม่เที่ยงเธอทั้งหลายพึงละราคะในมโนนั้น ภิกษุทั้งหลายสิ่งใดไม่เที่ยงเธอทั้งหลายพึงละราคะในสิ่งนั้น อัจฉตะอนิจจราคะสูตรที่2จบ 3. อัจฉตะอนิจจฉันทราคะสูตร ว่าด้วยการละฉันทราคะในอายตนะภายในที่ไม่เที่ยง 170 ภิกษุทั้งหลายสิ่งใดไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่าชื่อว่าไม่เที่ยง คือจักขุไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทราคะในจักขุนั้น ชิวหาไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทราคะในชิวหานั้น มโนไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทราคะในมโนนั้น ภิกษุทั้งหลายสิ่งใดไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น อัจฉตะอนิจจฉันทราคะสูตรที่3จบ 4 ถึง 6 ทุกขฉันทาทิสูตร ว่าด้วยการละฉันทะเป็นต้นในอายตนะภายในที่เป็นทุกข์ 171 ถึง 173 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นทุกข์ เธอทั้งหลายพึงละฉันทะพึงละราคะพึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่าชื่อว่าเป็นทุกข์ คือจักขุเป็นทุกข์ เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในจักขุนั้น ชิวหาเป็นทุกข์ มโนเป็นทุกข์ เธอทั้งหลายพึงละ ฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในมโนนั้น ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นทุกข์เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น ทุกขฉันทาทิสูตรที่4 ถึง 6 จบ 7 ถึง 9 อนันตฉันทาทิสูตรว่าด้วยการละฉันทะเป็นต้นในอายตนะภายในที่เป็นอนัตตา 174 ถึง 176 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นอนัตตาเธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่าชื่อว่าเป็นอนัตตา คือจักขุเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะ ในจักขุนั้น ฆานะเป็นอนัตตาเธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในชิวหานั้น มโนเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะ ในมโนนั้น ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นอนัตตาเธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น อนันตฉันทาทิสูตรที่7 ถึง 9 จบ 10 ถึง 12 พาหิรานิจฉันทาทิสูตร ว่าด้วยการละฉันทะ เป็นต้น ในอายตนะภายนอกที่ไม่เที่ยง 177 ถึง 179 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่เที่ยงเธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่าชื่อว่าไม่เที่ยง คือรูปไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในรูปนั้น ฉันทะไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสัทธะนั้น คันธะไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในคันธะนั้น รสไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในรสนั้น โผฏฐัพพะไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในโผฏฐัพพะนั้น ธรรมารมณ์ไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะ ในธรรมารมณ์นั้น ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่เที่ยง เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น พาหิรานิจจฉันทาทิสูตรที่10 ถึง 12 จบ 13 ถึง 15 พาหิระทุกขฉันทาทิสูตร ว่าด้วยการละฉันทะเป็นต้นในอายตนะภายนอกที่เป็นทุกข์ 180 ถึง 182 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นทุกข์ เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่าชื่อว่าเป็นทุกข์ คือรูปเป็นทุกข์ เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในรูปนั้น สัทธะ คันธะ รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เป็นทุกข์ เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในธรรมารมณ์นั้น ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นทุกข์ เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น พาหิระทุกขฉันทาทิสูตรที่13 ถึง 15 จบ 16 ถึง 18 พาหิรานันตฉันทาทิสูตร ว่าด้วยการละฉันทะเป็นต้น ในอายตนะภายนอกที่เป็นอนัตตา 183 ถึง 185 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่าชื่อว่าเป็นอนัตตา คือรูปเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในรูปนั้น สัทธะ คันธะ รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในธรรมารมณ์นั้น ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละฉันทะ พึงละราคะ พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้น พาหิรานัตตฉันทาทิสูตรที่16ถึง18จบ19 อชตาตีตานิจสูตร ว่าด้วยอายตนะภายในที่เป็นอดีตไม่เที่ยง186 ภิกษุทั้งหลาย จักขุที่เป็นอดีตไม่เที่ยง ชิวหาที่เป็นอดีตไม่เที่ยง มโนที่เป็นอดีตไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโน เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อชัตตาตีตานิจสูตรที่19จบ20 อชัตตานาคตานิจสูตร ว่าด้วยอายตนะภายในที่เป็นอนาคตไม่เที่ยง187 ภิกษุทั้งหลาย จักขุที่เป็นอนาคตไม่เที่ยง ชิวหาที่เป็นอนาคตไม่เที่ยง มโนที่เป็นอนาคตไม่เที่ยง อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อชัตตานาคตานิจสูตรที่20จบ21 อชัตตปัจจุปปันนานิจสูตร ว่าด้วยอายตนะภายในที่เป็นปัจจุบันไม่เที่ยง 188 ภิกษุทั้งหลายจักขุที่เป็นปัจจุบันไม่เที่ยง ชิวหาที่เป็นปัจจุบันไม่เที่ยง มโนที่เป็นปัจจุบันไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อัจฉตปัจจุปปันนานิจสูตรที่ 21 จบ